ร้านนี้ขายหอยครกนะฮะ มีหอยครกมีหอยทอด นะครับ
อยู่ด้านหลัง แป๊บนึงครับ ใช่
เดี๋ยวกลับมาเอานะเพื่อน
ได้
ชั้น8อ๋อเดี๋ยวบอกพลอยมันรู้
ถ้ารู้เข้ามานั่งท้ายกระบะดีกว่า
ไม่รู้ไงตอนนั้นน่ะ ตอนนี้ลุงน่าจะรู้เลย
นี่หอยครกนะครับ นี่ขายเป็นชุดละเท่าไหร่นะครับ50 บาทนะครับ
ถ้าอาจารย์มีโอกาสไปตรง ที่นู่นนะมันจะร้านใหญ่กว่านี้ไง มีหลายอย่าง
วางมาก
นะคะ
โอเค
นี่ไงรับหน่อยเร็ว
เท่าไหร่ครับ
ทุกวันศุกร์ก็จะมีอยู่ที่ ตลาดไนท์สีคิ้วนะฮะแล้วจะเป็นสิ้นเดือนก็จะไปขายอยู่ที่ ถนนคนเดินสูงเนินนะฮะ ร้านนี้นะ
โอ้ ทะเลทะเล
225
แป๊บนึง เดี๋ยวเขาตัวนี้ขึ้นก่อน เอาทะเลให้น้องก่อนดิ แล้วก็ตังอยู่ในตะกร้านะจ่ายน้องได้เลย ว่ายังไงคะคนสวย คนสวยมาเที่ยวงานด้วยใช่ไหมลูก